เวลาขึ้นศาลน่ะ ชุดพยัคฆ์ไพรจะต้องเอาฉบับใดฉบับหนึ่งเข้าไปยื่นแน่นอนคุณพูดอะไรไว้เมื่อสองปีที่แล้วกับอีกชุดเจ้าหน้าที่ชุดหนึ่งชุดเทวดาเนี่ย แล้ววันนี้คุณบอกว่า ฮะไอไอหัวปลาไหลพูดไงนะเข้าไปเป็นบริวารเหรอ นะ ทำทำให้เอ่อคือไอหัวแหลมเนี่ยดูดูนับวันหัวมันจะแหลมขึ้นทุกวันทุกคนไม่เห็นเหรอหัวมันแหลมไหมมันไม่ใช่แค่หัวล้านนะ หัวมันจะแหลมเลยนะ เดี๋ยวแหลมเข้าแหลมเข้ามันจะแหลมตรงกลางแล้วจะเหมือนภูเขาไฟระภูเขาไฟระเบิดอะปุ๊แตกตรงนั้นเลยนะเพราะมันทำบาปกรรมไว้เยอะไงคือเราเห็นถึงอ่า ไอไอหัวปลาไหลอะนะคือหมั่นไส้ตรงที่ว่า เริ่มแรกที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีป่าหวายตอนที่ชุดพยัคฆ์ไพรลง สองปีที่แล้ว ไม่รู้เรื่อง แม้แต่วันที่ชุดพยัคฆ์ไพรลงมันก็ไม่ได้มามันก็ไม่รู้เรื่อง มันเจ้าชุดเจ้าหน้าที่ลงเสร็จแล้วสรุปเสร็จแล้วเขียนอะไรหมดเสร็จแล้วนางหวายตอนนี้กุ้มใจแล้วโดนแจ้งความเลยปรึกษามัน มันก็เลยมารู้อะไรบ้างไม่รู้อะไรบ้างรู้ไม่หมดเลยแต่ก็เขาเรียกอะไรอะเลีย ไอ้จังไรมันเลีย พอนางหวายขอความช่วยเหลือขอคำปรึกษามันเลยมันเริ่มแลบลิ้นออกมาเลยจะเลียละจะเลียท่าเดียวละนางหวายอ้ามาอ้ามากูจะเลียเลียท่าเดียวโดยที่ไม่รู้ไม่สอบไม่ลึกตื้นหนาบางอะไรช่วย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 ยังไงก็ช่วยได้ช่วยเขายังเล่าไม่หมดเลย แบบเซ็งว่ะเซ็งว่ะเซ็งทั้งคลิปอะใครจำได้บ้างตอนนั้นแหละมันบอกว่าพอเจ้าหน้าที่กลับมันจะพานางหวายไปแจ้งความไอ้สายน้ำที่ไปแจ้งความว่าบุกรุกป่าโน่นนี่นั่นกลั่นแกล้งคือมันมันมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่านางหวายไม่ผิดหรือมันมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามีคนช่วยได้นางหวายไม่ผิด เข้าใจไหม คือในความคิดของมันว่าไม่ผิดอะ จริงหรือเปล่าหรือมันรู้ว่าใครคนหนึ่งที่มันไปวิ่งใต้ เขาเรียกอะไรใต้น้ำเนี่ยขึ้นใต้น้ำไปหาคนนั้นคนนี้เขาสามารถช่วยนางหวายไม่ผิดได้ มันเลยบอกเซ็งไงเทวดาช่วยไม่ได้มันเลยเซ็งไงแซนเลยไม่แน่ใจตรงนี้ว่า ไอตัวจังไรหัวล้านเนี่ยนะ ตกลงมันรู้ ว่านางหวายไม่ผิดมันพอช่วยได้หรือมันรู้อยู่เต็มอกว่าผิดแต่มันมั่นใจว่ามันเก่งมันจะหาทางช่วยนางหวายได้ไม่ผิดหรอกพูดออกมาก่อนเลยไม่ผิดไม่ผิดคือเห็นไหมวิ่งเต้นที่บอกหวายไม่ผิดมันก็แค่สวมอ่าสวมสิทธิ์มันไม่ผิดอะไรมันเห็นไหม แรกๆมันไม่รับเลยว่านางหวายผิดนะคนอ่าสายน้ำไปอะไรนะไปเอาหลักฐานเพิ่มครั้งที่สองในการขุดสระหน้าดินขุดหน้าดินขนดินดินที่ขุดสระไปไหนโน่นนี่นั่น มันก็เริ่ม เริ่มแล้วว่าเออถ้าจะผิดก็คงจะผิดตรงนี้แหละ ผิดเสียหายไงมันมีการทำนั่นทำนี่เสียหายจะผิดก็ผิดตรงนี้แหละแต่การที่บุกรุกไปทำกินในที่ของคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตมันก็ยังมองไม่ผิดอีก นะมันก็ยังบอกว่าสวมสิทธิ์ไม่ผิดมันไม่คิดตรงนั้นเลย เพราะมันอาจจะยังไม่รู้นะว่านางหวายได้ทำอะไรลงไปบ้างฮะ นางโพนใสพูดเปล่าเปล่าเปล่าว่าซื้อขาย นะ ก็คือลองคิดดูถ้าเราเป็นนางหวายอะ ตายละหาละถ้าขึ้นศาล ขึ้นศาลเจ้าหน้าที่ชุดพยัคฆ์ไพรเนี่ยที่แจ้งความเนี่ย เอาเอกสารชุดเนี้ย ที่ไอคนนั้นเขียนอยู่แง่ๆอยู่น่ะว่าไม่ได้ซื้อขายใช่ไหม มันบันทึกไว้หรือเปล่า มันมีลายลักษณ์อักษรตรงนั้นไหมแต่เห็นมันพูดนะแต่ไอคนนั้นมันเขียนไหมว่าไม่ได้ซื้อขายเขียนลงไปจริงๆขึ้นศาลมันจะเป็นลายลักษณ์อักษรตรงนั้นนะศาลท่านจะเห็นว่าอ๋อไม่ได้ซื้อขาย เอ้าแล้วคลิปเสียงล่ะ สองแสนให้เราสองแสน นั่นแหละคลิปเสียงล่ะมันแย้งกันไหม เนี่ยนางหวายอ่ะมันถึงได้เงียบไม่พูดอะไรเลยกำลังฟุ้งซ่านจิตใจแบบ แบบทรมานมากจะเอายังไงดี ฮะจะเอายังไงดีจะสู้ได้ไหมจะสู้ได้ไงอ่ะมันย้อนแย้งอ่ะ บอกไม่ได้ซื้อขายแต่มีคลิปซื้อขาย นะมันก็ไม่รู้นะว่าพวกมันเนี่ยจะรับสารภาพตั้งแต่คือเริ่มแรกจะสารภาพแล้วล่ะในทางอาญาไปไม่รอดแต่พยายามที่จะโชว์โชว์โชว์พราวให้ฝั่งสายน้ำหรือฝั่งทางฝั่งสายน้ำดูไง ว่าเอ้ยไม่รับสารภาพสู้เราไม่ผิดเราสู้ที่แน่ๆคิดว่าจะสู้ไม่ได้ตั้งนานแล้วหรือเปล่าตั้งแต่เริ่มแรกหรือเปล่าเพราะมันมีหลักฐานมันมีการบันทึกอะไรเยอะขนาดนี้แต่เพื่อโชว์พราวให้พวกมันดูว่าเราสู้ เราเราเดี๋ยวเรารับสารภาพช่วงไหนเราค่อยค่อยค่อยเป็นค่อยค่อยไปหรือเปล่าอันนี้คือคือเทคนิคของบักหัวล้นไง
พี่ชาย พี่ชายของมีตำรวจ ได้ได้ มาลูกสาวของพี่ชายได้ไปทำงานที่กรุงเทพ พี่ชายและพี่สะใภ้จึงไม่มีแรงพอที่จะทำการเกษตรได้ นางสาวิตรีสามีของนางสาวิตรีซึ่งเคยได้ไปรับจ้างไถที่ ตรงนั้นทุกปี ด้วยความสนิทสนม สนิทสนม ที่ ซึ่ง ได้มาของ ที่ว่าพื้นที่เป็นพื้นที่รกร้าง และได้ที่ มีเรื่องที่ฟ้องเกิดขึ้นที่ยังไม่สิ้นสุด สามารถ ไปกรีดยางในสวนตัวเองได้
ไม่อดีตเอาว่าแล้วก็จะอยู่นางนางเนี้ยนางก็
เจ้าของที่
เจ้าของที่เสร็จแล้วบอก
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วมา
ที่ หมู่บ้านอื่น และมีการ และมีการทำกินในหมู่บ้านนั้นแล้วจึง ได้ให้พี่ชายเข้ามาทำกินโดยตลอด ต่อมาลูกสาวของพี่ชายก็ไปทำงานที่กรุงเทพ พี่ชายและพี่สะใภ้ ไม่มีกำลังพอที่จะ ทำกินต่อ กับ ไม่มีไม่มีครับ ไม่มีกำลังพอที่จะทำกิน ต่อกับ เนื่องกับการเกษตร ไม่มีแรงพอที่จะทำการเกษตรได้สามีของข้า รับจ้าง
มันต้องการชะลอมันต้องการยื้อมันเลยใช้ คำว่าสู้ไปก่อน ถ้าบอกว่าสารภาพจบเลย ไม่ต้องไป ร้องขอความเป็นธรรมไม่ต้องไปเอ่อโน่นนี่นั่นเข้าใจไหมทุกคนมันต้องใช้คำว่าสู้ทั้งที่มันรู้แล้ว ว่ามันให้การมันปากคำหรือมันพูดอะไรเอ่อเป็นหลักฐานไว้บ้าง พอ